อืมพ่อครูชมน่าดู ชอบพ่อครูใช่ไหมแหมกล้าพูดเหลือเกิน
ทุกคนครับ เลิกบอกรักกันก่อนนะครับ
เฮ้ยยังไม่จบปล่อยหาทุกนะ
มันยังไม่จบแค่นี้นะครับ อ่า อยากรู้ใช่ไหมว่าแบงค์หมายถึงอะไรถ้างั้นมาดูกันเลยครับ
เป็นความพิเศษจากเดอะแบงค์ว้าย
ปอย
เฮ้ย
ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจแสดงลิเกนะครับพี่เจเป็นกำลังใจให้เสมอ
โอ้โห
ฮัลโหล สวัสดีครับ น้องปอยนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ตั้งใจทำงานนะครับ สู้ๆนะครับกับการแสดงลิเกนะครับ ขอให้ทำดีๆ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
รู้จักพี่เกด้วย
สู้ๆครับเดี๋ยวไว้เจอกัน บ๊ายบายจ้ะ
ขอบคุณนะแบงค์ด้วยนะโห พี่แบงค์อุตส่าห์ไปหามาได้เนอะก็แน่นอนจริงๆนะ คนอื่นพูดไม่เป็นไรพอสองคนนี้พูดซื้อ เป็นใครลุงยังไม่รู้จักมันเป็นใครตัวนี้นะโอ้พี่แบงค์สุดยอดไปหามาได้ไงเนี่ย โอ้เนี่ยคนที่ต้องซื้อคือใครเนี่ยเนี่ยต้องซื้อต้องซื้อลุงว่าใครวะไปป่าปีมาด้วยนะ <laughs> โอ้โห
เปิดเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งได้ปะทุกคนครับ
ดูดูใหม่ดูใหม่
เลิกบอกรักกันก่อนนะครับ มันยังไม่จบแค่นี้นะครับ
ดูใหม่ดูใหม่
อ่า อยากรู้ใช่ไหมว่าแบงค์หมายถึงอะไรถ้างั้น มาดูกันเลยครับ ตั้งใจดู
สวัสดีครับน้องปอย ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจแสดงลิเกนะครับ พี่เจเป็นกำลังใจให้เสมอ
ฮัลโหล สวัสดีครับ น้องปอยนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ตั้งใจทำงานนะครับ สู้ๆนะครับกับการแสดงลิเกนะครับ ขอให้ทำดีๆ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ สู้ๆครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน บ๊ายบายจ้ะ
เป็นไรอะอะไรอะไปไปไปหาแฟนคลับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ไอ้สองคนเมื่อกี้ใช่อาดิเทพฟ้าลุงโอ้ยไม่รู้จักจริงลุงงงมากเลยฮือร้องไห้ เป็นไงลูกฮึอาดิเทพฟ้าลุงมันหล่อขนาดนี้เชียวเหรอคณะอะไรวะเนี่ย
เขาเคยพูด ว่าถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าแบบปะปีอะมาพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกยังไง เออ แล้วคือหนูก็บอกว่า โอ้หนูพูดว่าหนูพูดว่า โอ้ไม่ได้หรอกปะปีไม่ยอมมาพูดหรอกไม่มีวันนั้นหรอกใจว่าแบบทำไมถึงพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมันไร้สาระไม่มีหรอกเขาจะมาสนใจทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออ
ใช่
จริงๆหนูแบบโอ๊ย
เดี๋ยวต้องไปขอบคุณพี่จิมมี่เป็นคนไปขอคลิปมาให้อะไรอย่างงี้
เออ ขอบคุณพี่จิมมี่
แล้วก็
โอ้ยร้อง
เดี๋ยวคลิปนี้ถ้าอยากได้เดี๋ยว
ขอ
ดูก่อนว่าตั้งใจทำงานแค่ไหน เดี๋ยวจะส่งให้
ตั้งใจอยู่แล้วเนี่ย
ห้ามส่งนะทีมงานห้ามส่งนะ
ไม่เอาอ่ะไม่อ่ะ
ใช่
โอ้ย